หล่อดีอะแบบรู้สึก
เราภาพ
มือกูหรืออะไรวะ
ชอบลองไอ้เกมอะแม่งแบบ ถ้ามึงจะเอะแล้วมือมึงสั่นหรอโหไม่น่าเล่นมุกเลยสัตว์เออเก็บปืน
กู
ไหนวะ
กูชอบลองไอ้เกมอะแม่งแบบ
เฮ้ยเฮเตอร์เหรอ
เออใช่แบบหล่อดีอะแบบรู้สึก
เราภาพลักษณ์
ไอ้โหไม่น่าเล่นมุกเลยสัตว์เออเก็บปืนกูได้เพื่อน
เฮ้ยมันจะมาขโมยออฟเจม
120
อ๋อวางผิด
เอาเฮเว่นตัวหนึ่ง
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โ
เฮเว่นตัว
โอ้แล้วตายคิวสโมกช็อตหน่อย
ห
เฮ้ยวอล
ผมจะได้ตาย
ไม่มีเจม
heaven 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 สองตัว
จะมีได้โปรด
หลัง
ตามีได้โปรดไอรีน่าโดนไป
ยัง สวยเจม
heaven สองตัว
หลังตัวหนึ่ง
เปล่า หลังตัวหนึ่ง
โอ้โหปิง
เฮ้ยช็อตแล้วได้ต่างมาก
heaven มีตัวหนึ่งแน่ๆตอนนี้
ปิง
ไม่เป็นวะไปไหนวะ
จริงจริงช็อตได้เลยนะแบบเอาหลังชนช็อตได้เลย ช็อตแล้วได้ต่างมาก
สวยครับสวยครับพี่
โอ้โห
สวัสดี
เฮเว่นตัว
ไอ้วางเราลงมาเอาสวย
ไม่วับไปไหนเองอ่ะ
โอ้โหมือกูหรืออะไรวะ <laughs> โคตร
ไอ้บีเวลามึงจะเอะแล้วมือมึงสั่นหรอ
ไม่ใช่ดิกูอย่างนี้กูล่าคนไม่ล่าไม่ไปแล้วเว้ยมันล่าแบบมันไม่แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะ
อ๋อ ผมอ่านอยู่ผมอ่านอยู่โอเคโอเค
เอาแบบพาไปเลยจังหวะนี้นะครับผมจะเทรนแล้วนะครับ
คือเหมือนมันเป็นช่องอะเจ๊เข้าใจปะคือมันขยับได้แค่แบบพิกเซลหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วแบบไอ้เหี้ยนั่นมันอยู่ตรงกลางแล้วพิกเซล
อ่าโอเคโอเค
ไอ
เอาละ
ยูทูบ
เจม
ครับแพทย์
เบอร์เหรอ
รอบคนหด
สุดยอดเจมส์